DOD Dive or Die Open Water Diver วันนี้เราพานักเรียนมาออกสอบกันที่หินเพิง
หินเพลิง
จังหวัดระยอง
ลมหนาวปีนี้ประเทศไทย อากาศเย็นหนาวยาว เย็นนาน เรือก็อาจจะโคลงเคลงบ้างจากลมที่ปะทะลงมา นี่ไง นักเรียนน็อกไปแล้วหนึ่ง อ้าวเตือนเตือน ลงน้ำกันเถอะ
Dive site แรกที่เราจะลงไปสอบก็คือมันในคิ้ว
แล้วก็แน่นอนว่าช่วงที่พานักเรียนลงไปสอบไม่มีภาพให้ดู
พร้อมแล้วมือขวามือซ้ายจับอะไร มองไปข้างหน้าก้าวยาว
ลงไปถึงใต้น้ำเริ่มกันเลย
ได้มาหลาย skill แค่จมูกสลังเฮโยโอกาจิโป
skill ในการลอยตัวของน้องถือว่าดีใช้ได้เลย รวมไปถึงการเตะขาที่เริ่มดีขึ้น
แล้วน้องก็ช่างใจกล้ามากมั่นใจสูงเหลือเกินชี้ให้ลองมุดแท่งปูนดู
Can you do it?
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง เกือบจะคว้าไว้แทบไม่ทัน ก็เลยหาแนวบล็อกอันใหม่ที่มันดูง่ายกว่านี้ แต่ว่าเข้าไปหนึ่งอันแล้วเลี้ยวออกเลยนะนักเรียน ไม่รู้ว่ามั่นใจหรือว่าตั้งใจจะแกล้งเรา
เตะพรวดเดียว3บล็อก
หมับเขาให้
อยู่นิ่ง ๆ ไม่สน ขอให้น้องนิ่ง ๆ ไว้ก่อน
เราย้ายไปไฮไลท์ของทริปนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือหินเพลิงแนวปะการังที่หนาแน่น
นั่นก็คือหินเพลิง
ฝูงปลาเพียบ และนี่คือฝูงปลา laserfish หรือปลามีดโกน
แต่อย่าเอาน้องเขาไปโกนหนวด
นีโม
ใช่การ์ตูนอินเดียแดงไหมนะ และประชากรปลาที่หนาแน่นขนาดนี้
แต่น้องไม่ต้องตาม
นิ่งไว้
ผ่านไป5 dive
เสร็จสมบูรณ์ สวยงาม
สวยงาม
เก่งมาก
เก่งมาก
ปรบมือ
ปรบมือ